นางสุมิตราอติทรัพย์ผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีเขตตรวจราชการที่ สิบหก ในฐานะประธานคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดแพร่พร้อมคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดแพร่โดยมีว่าที่ร้อยตรีภาคินชมพูพันธ์รองประธานคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดแพร่และที่ปรึกษาได้ลงพื้นที่เพื่อสอดส่องผลการดำเนินโครงการตามแผนปฏิบัติราชการประจำของกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบนปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในพื้นที่อำเภอเมืองแพร่จำนวนหนึ่งโครงการ ได้แก่โครงการบูรณาการการค้าการลงทุนกิจกรรมหลักเพิ่มประสิทธิภาพทางหลวงหมายเลขหนึ่งสองเก้าตอนทางเลี่ยงเมืองแพร่บริเวณแยกบ้านฝ้ายระยะทาง สิบจุดสี่หนึ่งแปด กิโลเมตรวงเงิน สี่สิบห้า ล้านบาทซึ่งอยู่ในความรับผิดชอบของแขวงทางหลวงแพร่ โดยมีนายประสบชัยปรางทองผู้อำนวยการแขวงทางหลวงแพร่พร้อมเจ้าหน้าที่ร่วมลงพื้นที่ ซึ่งจากการลงพื้นที่ได้ทราบว่าโครงการดังกล่าวแล้วเสร็จประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ช่วงนี้ผู้รับจ้างได้ดำเนินการก่อสร้างทางลอดถนนเพื่อลดความเสี่ยงของการสัญจรของประชาชนและอยู่ในช่วงดำเนินการ นอกจากนี้ผู้รับจ้างยังมีการปรับพื้นที่โดยรอบและเก็บงานบริเวณพื้นที่ใกล้เคียงซึ่งคาดว่าจะเสร็จทันตามกำหนดสัญญาอย่างแน่นอน จากนั้นได้มีการประชุมร่วมกับคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดแพร่ครั้งที่หนึ่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ห้องประชุมแขวงทางหลวงแพร่โดยมีนายสมหวังพ่วงบางโพผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ร่วมการประชุม